เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ
ผ่อนคนละราคาเด้
sub สิบสอง นิ้ว SJ ครับเบิ่งลูกพี่รีวิวเบิ่งคือว่าดังคักดังเนี่ยเป็นจังไดลูกพี่ครับ
สวัสดีครับผมนะครับ เปิดมองได้ก็ดังมองนั้นแล้วพี่น้องครับ ก็คุณภาพเรามัน วัดกันที่เนื้อผ้าครับผมคุณแล้วนะครับ ก็ สำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับทำยังไงมันก็ดังนะครับ แต่เราทำยังไงให้มันดีมีคุณภาพ มันต้องที่นี่นะครับผม ก็คือรถคันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงวิ่งออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ก็มาจัดชุดนะครับ พอฟังนะครับ พี่บอกว่าพอฟังนะครับ แต่อย่าให้น้อยหน้าใครนะครับ ผม นี่ชุดนี้นะครับ ก็เป็น ชุด สิบสอง นิ้วนะครับ ชุดพอฟังนะครับนี่นะครับผม สิบสอง นิ้ว SJ นะครับ ตู้ยิงท้าย เพราะอนาคตจะทำตรงนี้เพิ่ม นะครับ ผมบอกแนะนำไปเลยนะครับ สิบ นิ้วนะครับ ชุดนี้ต้องมีนะครับ ก็เรียบหรูดูแพงเหมือนเดิมนะครับ สินค้าเกรดพรีเมียม งานติดตั้งแบบมาตรฐาน นะครับ ก็ ทุกอย่างทำแบบกับช่างผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องเสียง นะครับ มาดูชุดหน้าครับผม ก็เป็นเสียงกลาง ดี เอส สิบแปด หกจุดห้า ในตำแหน่งเดิม เน้นใช้งาน เน้นฟังนะ นะครับ ก็ ดี เอส สิบแปด บวกแหลม Ground Zero นะครับ โดดเด่นแหลม Ground Zero ค่อนข้างที่จะ อ่า คมชัดแล้วก็เสียงไม่บาดหูนะครับ ก็ประตูหน้าเหมือนกันครับ ก็จะเป็นแหลเสียงกลางนะครับของ ดี เอส สิบแปด บวก Ground Zero นะครับ การวางระบบฟิวส์ระบบไฟเราก็รีวิวแบบ standard ของเรานะครับ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ชุดฟิวส์ชุดสายไฟเราเน้นย้ำเลยนะครับผมต้องมีนะครับ ระบบฟิวส์แล้วก็ระยะห่างของ สายตรงนี้มานี่นะครับ ก็ ทำจาก อ่ากฎระเบียบของเอ็มมามา หรือกติกา นะครับ ที่ได้ไปเล่าเรียนหรือไป ไปแข่งมานะครับอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เน้นงานเน้นรถเดิม เอาไปฟังแบบชิวๆ แต่อย่าให้น้อยนะใคร ก็จัดหนักจัดเต็มครับ จากทีมงานต้อม SJ โสเจ๊งซาวนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แก้ว